ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยแปดสิบ กันเนาะก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ความได้เปรียบของสถานการณ์ต่างๆกลับมาอยู่กับพวกเหล่าวายร้ายโดยสมบูรณ์ก็ว่าได้เพราะไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใดก็ได้รับผลกระทบจากการที่ประตูปรภพถูกเปิดออกมาทั้งสิ้นหรือจะให้พูดอีกนัยหนึ่งก็คือถ้าไม่สามารถยับยั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าได้ต่อให้ลูซิเฟโรยังไม่ได้ออกมาโลกก็ถึงกาลอวสานได้เช่นกันความเดิมจากตอนที่แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนจะจบลงไปได้แบบ easy มวกๆเนื่องจากเหล่าอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโคเวอร์สามารถตบเกรียนพวกผู้นำของดาร์คไทแอดลงไปได้ครบทุกคนแล้วแต่ทว่ามอริสก็ได้ทำการเปิดเผยถึงความสามารถที่แท้จริงของตนว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้มีพรสวรรค์ในการเป็นร่างสถิตของปีศาจแถมยังมีการใช้องค์ความรู้ที่ได้จากการปล้นโลโลเปชิก้ามา combo เพิ่มเข้าไปอีกก็เลยกลายเป็นว่าในขณะนี้ประตูปรภพถูกเปิดออกมารวดเร็วมากกว่าเดิมอย่างมากมิหนำซ้ำยังมีปีศาจระดับสูงสองตนโผล่มาอย่างกระทันหันอีกต่างหากจึงทำให้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตึงเครียดเป็นอันมากพอมาในตอนที่ สองร้อยแปดสิบ เนชที่ได้ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่งของปีศาจระดับสูงทั้งสองตนนี้ก็ได้วิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าในใจคนเดียวว่าคูเมเดกำลังตัวสั่นงันงกปีศาจระดับสูงสองตนในชั้นที่หนึ่งของปรภพที่ได้รวมกับต้นคลิฟฟอร์ดจะมีความแข็งแกร่งพอๆกับพวกผู้นำของดาร์คไทแอดอย่างนั้นสินะซึ่งในขณะที่เนชกำลังคิดอย่างเพลิดเพลินและเลินใจอยู่นั้นลิลิสกับนามาก็ได้ยิงพลังใส่เนชแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบปะเลลิปปิบปิบปะเลลิปปิบปิบแต่ทว่าเนชก็ได้ใช้คุณสมบัติแห่งความว่องไวหลบการโจมตีจากปีศาจระดับสูงทั้งสองตนนี้มาได้แบบเส้นยาแดงผ่าสิบหกเมื่อหลบการโจมตีชุดใหญ่มาได้เนชก็ได้คิดในใจคนเดียวอีกครั้งว่าบ้าชิปไอ้สองตัวนี้นี่มันคนละระดับกับพวกผู้นำของดาร์คไทแอดเลยนี่หว่าแถมพวกมันยังทำเหมือนกับว่ากำลังเล่นสนุกอยู่อีกปะโถเว้ยทางด้านของปีศาจระดับสูงสองตนนั้นมันก็ยังคุยกันไม่เลิกนามาจึงได้บอกกับลิลิสไปว่ามานานี่มันอร่อยจริงๆเลยนะลิลิสลิลิสที่คิดแบบเดียวกับนามาก็ได้บอกกับนามาไปว่านั่นสินะนามามันอร่อยมวกๆเลยก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ตรง fight ของการต่อสู้ของเนสกับแจ็คนี่แย่ของจริงบีดันเต้ผู้ใหญ่หน้าแก่คนเดียวยังไม่พอยังมีปีศาจระดับสูงสองตนมาเสริมทัพเข้าไปอีกและขณะปีศาจระดับสูงสองตนนี้มันยังไม่ได้เอาจริงพวกมันยังมีความแข็งแกร่งมากกว่าเนสกับแจ็คแบบเห็นเห็นถ้าเนสกับแจ็คไม่ได้เปิดโปหรือไม่ได้ปลุกพลังแฝงขึ้นมาแล้วก็ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าจองศาลาเอาไว้ได้เลยเพราะไอ้สองคนนี้น่าจะซีมองเทงไปก่อนพวกเป็นแน่แท้จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกปราสาทชาวบ้านตาดำๆที่ยืนดูตาปิบๆก็ได้พูดขึ้นมาว่ารากขนาดใหญ่เหล่านั้นกำลังดูดมานาในอากาศจากโลกนี้ไปอย่างนั้นหรือเหลือเชื่อจริงๆ impossible ส่วนอัลเบิร์ตที่สัมผัสได้ถึงพลังเวทอันมหาศาลก็ได้พูดออกมาว่า
นั่นมันอะไรนะมันเหมือนกำลังจะมีตัวอะไรออกมา รวมถึงพลังเวทมหาศาลที่น่าขนลุกนี่อีก
พออัลเบิร์ตพูดจบปุ๊บเหล่าปีศาจกี้ทั้งหลายก็ได้พังประตูทำลายกำแพงพุ่งทะลุทะลวงถล่มทลายออกมาด้านนอกปราสาทด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาลอารมณ์เหมือนทัวร์ลงอะครับแบบมันเยอะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างและทันทีที่ประชาชนกับกองทัพต่อต้านของอาณาจักรสเปซได้เห็นปีศาจจำนวนมากมายขนาดนี้เข้าไปก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาพร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเพราะไม่รู้ว่าหมายเป็นใครทางด้านของคุณแม่เมเลโอเลโอนาก็ได้หันมามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้านล่างเล็กน้อยถึงปานกลางคุณแม่เมเลโอเลโอนาจึงได้คิดในใจคนเดียวว่าโห พลังเวทแบบนี้ช่างเหมือนกับตอนสงครามเอลไม่มีผิด ซึ่งในขณะที่คุณแม่เมเลโอเลโอน่ากำลังมองที่ด้านล่างอยู่นั้น เทพปีศาจที่เพิ่งจะโดนฌาปนกิจไป ก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง แถมในคราวนี้เทพปีศาจ comeback มาด้วยร่างสมบูรณ์ พลังอัดแน่นเต็มพิกัด หรือให้กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเทพปีศาจในตอนนี้น่าจะมีพลังพอๆกับลิสร่างจอมมารเลยทีเดียว คุณแม่เมเลโอเลโอน่าที่ได้เห็นเทพปีศาจร่างสมบูรณ์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ต่อจากนี้ไปเป็นของจริงไม่ติงนางแล้วอย่างนั้นเหรอก็ถือว่างานหยาบพอสมควรนะสำหรับคุณแม่เมเลโอเลโอน่าเพราะเทพปีศาจร่างสมบูรณ์นี่แม่งใช้พลังเวทได้ทุกธาตุพลังกายภาพก็มีไม่ใช่น้อยๆโดนตบไปสักทีนี่น่าจะไส้ไหลอยู่แหละขนาดลูบิเอลจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกหรือสามีของ nero ยังเอาตัวแทบไม่รอดในช่วงที่เผชิญหน้ากับลิสร่างจอมมารก็เลยต้องมาลุ้นให้คุณแม่เมเลโอเลโอน่าเอาชนะเทพปีศาจให้ได้เท่านั้นเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาณาจักรสเปซได้ล่มสลายอย่างแน่นอน จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่การต่อสู้ที่ด้านในปราสาทอีกครั้ง yuno ที่กำลังชาร์จพลังเวทเพื่อปิดฉาก zenon ก็ได้บอกลา zenon ไปว่าจบกันสักที zenon ไอเวร zenon ที่กำลังจะโดนฆ่าก็ได้พูดสวน yuno มาว่า ถึงพลังปีศาจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะเอาชนะแกไม่ได้ แต่ว่าเสียใจด้วยว่ะไอเด็กเปรตชาลอตที่กำลังยืนมองหนามกุหลาบที่ผนึก vanica อยู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี้คำสาปมันโดนผนึกไปแล้วนี่ พลังเวทของเยน่านกำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นหรือเดนเต้ได้เห็นว่าสถานการณ์กลับมาอยู่ในกำมือของฝ่ายตนเองอีกครั้งก็ได้พูดออกมาว่าประตูปรภพบานแรกคือกำแพงกั้นที่ทำให้การทำสัญญากับปีศาจไม่สมบูรณ์ แต่ว่าในตอนนี้ประตูนั่นมันได้เปิดออกมาแล้ว มันไม่มีอะไรมาขวางกั้นพวกเราได้อีกต่อไป ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น พวกผู้นำของ Dark Triad ทั้ง สาม คนได้แก่ดันเต้ เวนิก้า zenon ก็ได้เปิดใช้พลังปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ บัดดลเราเหมือนซ้อมกันเอาไว้ก่อนแล้วอะครับว่ายังไงยังไงสักวันหนึ่งต้องใช้พลังปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอน ก็เลยทำสำเร็จได้ในรอบเดียว ทีนี้เรามาไล่ดูพวกผู้นำของ Dark Triad ทีละคนกันดีกว่าว่าร่างปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขามันจะเท่สักขนาดไหน มาเริ่มต้นที่ zenon กันก่อนเลย ก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้เท่สุดในบรรดา สาม คนนี้แล้วนะ คือกระดูกที่เป็นสีขาวๆตัดกับสีดำที่เป็นพลังของปีศาจได้แบบลงตัวจัดๆอารมณ์เหมือนกำลังสวมชุดเกราะกระดูกอยู่ยังไงอย่างนั้น แต่กลับไม่มีสัญลักษณ์เฉพาะตัวแบบอีกสองคนนี่สิครับ อันนี้แหละที่น่าสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีสัญลักษณ์ที่ว่า หรือแบบยังเก่งไม่พอที่จะได้สัญลักษณ์เฉพาะตัวมาอย่างนี้เหรอใช่น่าสงสัยจริงๆ มาต่อกันที่ vanica กันดีกว่า เอาตรงๆในส่วนของ vanica นี่มันก็มองไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่นะครับว่าตรงไหนมันเด่นหรืออะไรยังไงบ้าง เนื่องจากหนามกุหลาบของชาลอตมันบังไปทั่วเลย แต่ก็รู้สึกว่าชุดของ vanica ในร่างนี้มันจะแนบเนื้อซะเหลือเกิน อะไรที่มันเกะกะเกะกะก็ตัดทิ้งไปทั้งหมด จึงมีความเป็นไปได้ว่าร่างนี้ของ vanica จะเน้นไปที่ความเร็วที่มันแบบเร็วเกิน แล้วก็ค่อยปิดฉากด้วยกรงเล็บอันยาวเฟ้ยของเธอนั่นเอง แต่ที่สำคัญของ vanica ในร่างนี้คงจะเป็นดวงตาที่ทะลุขึ้นมาอยู่ด้านบนผ้าปิดตาซะอย่างนั้นนี่แหละครับ บางทีดวงตาข้างนี้ของ vanica อาจจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมามันก็ปิดเอาไว้แทบตลอดเลยมาต่อกันที่คนสุดท้ายก็คือดันเต้นั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นร่างปีศาจกี่เปอร์เซ็นต์ของดันเต้ ถ้าเกิดตัดหัวของดันเต้ทิ้งออกไป มันจะเท่แบบกินขาดมากๆ ก็แบบส่วนหัวของดันเต้เนี่ยมันไม่ค่อยจะลงตัวกับส่วนลำตัวของเขาเท่าไหร่ไง อย่างไอ้ร่างพลังปีศาจ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ งี้ผมนึกว่าโจรโรคจิตเพราะหน้ามันได้จริงๆพอมาในร่างพลังปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันหัวแบทแมนชัดๆเหมือนอาจารย์ทาบตะยูกิแกแกล้งดันเต้เล่นอะไรทำนองนั้นมาแต่ละทีนี่ความน่าเกรงขามแทบไม่มีมีแค่ความฮาเพียงอย่างเดียวทั้งที่เป็นผู้นำสูงสุดของพวก Dark Triad แท้ๆจนบางทีเนี่ยผมก็ลังเลนะประมาณว่าเอ๊ะดันเต้ไม่ใช่ผู้นำสูงสุดของ Dark Triad จริงๆหรือเปล่าแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นตรงส่วนลำตัวก็บอกได้คำเดียวเลยว่าคะแนนเต็มทะลุประหลอดก็จะมีลวดลายที่เป็นโทนสีสว่างมาตัดกับสีดำได้แบบโคตรเฉียบแถมลวดลายดังกล่าวยังมีแบบพอดีพอดียกเว้นที่หน้าของดันเต้นี่แหละครับซึ่งมันก็มีจุดที่น่าแปลกใจอยู่นิดนึงเหมือนกันตรงที่เป็นรอยแผลที่เกิดจากการโดน asta ฟันด้วยแอนตี้เวทมนต์ไม่ยังคงมีรอยแผลอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เลือนหายไปถึงดันเต้มันจะใช้ร่างปีศาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามถ้าเป็นแบบนี้คงต้องรอให้หายเองตามธรรมชาติเท่านั้นรอยแผลที่เกิดจากการโดนแอนตี้เวทมนต์ฟันเข้าไปถึงจะหายไปแล้วผมก็มั่นใจเป็นอย่างมากว่าปีศาจของทั้งสามคนนี้จะต้องมีสี่เขากันทุกตัวอย่างแน่นอนเนื่องจากถ้าสังเกตกันดีๆจะพบว่าทั้งสามคนนี้ก็มีสี่เขาเช่นกันถึงเขาอีกสองเขาของ vanica กับ zenon จะค่อนข้างเล็กก็เถอะส่วนปีกจะมีแค่ดันเต้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีสี่ปีกส่วน vanica กับ zenon ก็มีสองปีกตามปกติที่ควรจะมีดังนั้นถ้าไม่มีใครเล่นเหลี่ยมอะไรลูซิเฟโรปีศาจของดันเต้จะต้องเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ผิดแน่ชัวร์ป้าบแล้วจากที่ดันเต้มาแปลงร่างเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ได้ใช้เหนี่ยวลักหมื่นสวรรค์ดึงแจ็คออกมาจากกำแพงแล้วก็ได้ใช้พลังทำลายใบมีดของแจ็คทิ้งทั้งหมดแถมยังมีการขิงใส่แจ็คไปด้วยว่าขอโทษทีที่ต้องรบกวนตอนกำลังนอนแต่ช่วยไปคู่ต่อสู้ให้ฉันคนนี้มากกว่านี้หน่อยเถอะ vanica ที่แปลงร่างเสร็จแล้วเช่นกันก็ได้ใช้ความรวดเร็วว่องไวรับใช้ประชาชนเข้าไปโจมตีชาลอตแบบฉับพลันซึ่งชาลอตก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้อย่างทันท่วงทีแต่เธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ดี vanica ที่เห็นชาลอตป้องกันการโจมตีของเธอเอาไว้ได้เธอจึงได้บอกกับชาลอตไปว่าใจร้ายจริงๆเลยนะเธอน่ะไอ้ฉันเราอุตส่าห์ปลื้มเธอเป็นอันมากแท้ๆเอ้าแต่ไหนๆก็ไหนๆมาสนุกกันต่อเลยดีกว่าเนอะเนอะเนอะ zenon ที่สามารถพลิกกลับมาถึงความได้เปรียบเหนือ yuno ได้ก็ได้ใช้แส้กระดูกที่อยู่ด้านหลังไล่ฟาด yuno แบบไม่มีพักเป็นผลทำให้ yuno ทำอะไรไม่ได้นอกเสียจากป้องกันการโจมตีเพียงอย่างเดียว yuno ที่ทำได้แค่ป้องกันก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าเร็วแน่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปพลังฟื้นฟูกับพลังโจมตีของเวทกระดูกกระดานเพิ่มขึ้นมาอีกแม้กระทั่งความเสียหายของร่างกายที่โดนดาวทิ่มเข้าไปก็ฟื้นฟูขึ้นมาหมดแล้วนี่มันอะไรกันครับเนี่ยส่วน zenon ที่กำลังเพลิดเพลินกับการฟาด yuno ก็ได้บอกกับ yuno ไปว่าชัยชนะของพวกแกมันเป็นเพียงแค่ความเพ้อฝันอะไรสาระหาสวรรค์วิมานอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละไอเด็กเปรตทางด้านของเนสที่กำลังใช้เวทมนต์เงาเนตรหมื่นลี้เงาสวรรค์ส่องสถานการณ์ต่างๆอยู่ก็ได้พบว่าตาม fight ต่างๆก็เละไม่ต่างจาก fight ของตนเองเลยเมื่อเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นแบบนี้เนสก็ได้คิดในใจคนเดียวว่าฉันหน่อยแน่โดนกระทืบเหมือนกันหมดทุกที่เลยโว้ยแย่ของจริงสิแบบนี้ถ้าขืนปล่อยมอริสทิ้งเอาไว้อีกแล้วก็สถานการณ์มันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ต้องรีบหาทางออกไปจากวง fight ตรงนี้ให้ได้แล้วรีบไปตบเกรียนมอริสให้เร็วที่สุดแต่ว่าเราเองก็ยังไม่รู้ความสามารถของไอ้ปีศาจระดับสูงสองตนนี้เลยว่าพวกมันสามารถทำอีกอย่างได้บ้างหรือว่าเราจะต้องรอให้ใครสักคนมาช่วยรับมือกับพวกมันอย่างนั้นหรือเฮ้ยปะโถเว้ยตบเกรียนมอริสสกัดกั้นพวกปีศาจเอาไว้ให้จงได้นั่นคือแผนการที่ดีที่สุดที่จะพาพวกเราไปสู่หนทางแห่งชัยชนะซึ่งในขณะที่เนชกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องต่างๆอยู่นั้นก็ได้มีรอยยิ้มกระชากใจของ asta ลอยเข้ามาในหัวของเนชแป๊บหนึ่งเนชที่ได้เห็นรอยยิ้มกระชากใจของ asta ก็เหมือนจะทำให้ตัวเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างได้จนได้พอตัดสินใจได้เสร็จอะไรเสร็จเนชก็ได้บอกกับภูเมเดที่กำลังตัวสั่นงางกไปว่าภูเมเด ได้โปรดช่วยตายไปกับฉันหน่อยเถอะนะส่วน zenon ที่ยังไม่เลิกขิงทัพ yuno สักทีเขาเลยได้บอกกับ yuno ไปอีกว่าฉันจะบอกอะไรดีๆให้จงสำเนียกเอาไว้ซะละคนที่จะตายมันคือพวกแกต่างหากแต่วางใจเถอะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงพวกแกก็ไม่มีที่ที่จะให้กลับไปอีกแล้ว yuno ที่ได้ยินคำพูดแปลกๆมาจาก zenon ก็ได้ถาม zenon ไปว่านี่แกว่ายังไงนะจากนั้นภาพประตัดไปที่อาณาจักรโคเวอร์จู่ๆท้องฟ้าแจ่มใสก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าแสนวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์แล้วก็ได้มีเทพปีศาจตัวที่สอง landing ลงไปจากท้องฟ้าอย่างน่าเหลือเชื่อผู้คนที่อยู่ในอาณาจักรโคเวอร์ที่เห็นเทพปีศาจโผล่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดอาการเร่งขึ้นมาในทันทีอารมณ์ประมาณว่าทำไมช่วงนี้ความบรรลัยมามาเยือนแบบไม่มีพักเลยวะซึ่งมันก็แน่นอนว่าในอาณาจักรโคเวอร์ในตอนนี้เหลือคนเก่งๆอยู่น้อยมากๆไม่แน่จะสามารถมารับมือกับเทพปีศาจร่างสมบูรณ์ตัวนี้ไหวแต่ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าเทพปีศาจตัวนี้ใครจะเป็นคนจัดการกันแน่จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ asta กับรีเบที่ดูทรงแล้วก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าไอ้สองคนนี้มันต้องฝึกกันเสร็จแล้วอย่างแน่นอนเพราะไม่งั้นเนี่ยก็คงจะไม่ตัดไม้เห็นหน้ากันแบบนี้ทีนี้ก็เหลือแค่ asta จะตัดสินใจไปช่วยทางไหนก่อนเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดจะให้มันเป็นไปตามสูตร asta มันต้องไปจัดการเทพปีศาจที่อยู่ที่อาณาจักรโคเวอร์ก่อนเนื่องจากนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะทำให้ asta กลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ประมาณว่าทำความดีความชอบอันใหญ่หลวงในการช่วยเหลืออาณาจักรโคเวอร์ให้พ้นวิกฤตแถมยังเหมือนเป็นการเดินรอยตามจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกหรือลูมิเอลอีกต่างหากถ้าเกิดทำขนาดนี้แล้วยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ผมว่าล้มเลิกแล้วไปขายไก่ย่างหน้าหมู่บ้านฮาชดีกว่าให้การโดยสรุปของในคลิปนี้เลยก็คือเป็นการโจมตีสวนกลับของเหล่าวายร้ายก็เลยทำให้สถานการณ์มันแย่ซะยิ่งกว่าแย่ที่โคตรจะแย่ซะอีกนะครับก็แบบเท่าที่ดูนี่เหมือนว่าจะสู้พวกวายร้ายไม่ได้เลยพอประตูบรภพถูกเปิดออกมาเละได้ใจผมจริงๆถึงกับเบิร์ดคับสีว่าวอะซึ่งพอมันมาทรงนี้แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่สมาชิกของหน่วยกระทิงดำที่ซุ่มฝึกฝนกันอยู่จะออกมาได้แล้วเพราะถ้าเกิดไม่ปรากฏตัวออกมากันในช่วงนี้จะออกมากันในช่วงไหนล่ะคือมันก็ต้องมารอติดตามกันจริงๆว่าเรื่องราวมันจะดำเนินไปอย่างไรต่อไปช่างน่าสนใจจริงๆแล้วก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าในตอนต่อๆไปไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆจากใจเลยนะเนี่ยนะเนี่ยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กำลังใจไปด้วยทุกสถานที่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย